เด็ก
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับครูชีวัน
สวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้เด็กรับเชิญของครูชีวันมีชื่อว่าน้อง
จูบงครับ
จูมงชื่อจริงว่า
เด็กชายธนาวิทย์พันศรีครับ
เด็กชายธนาวิทย์พันศรีอายุ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเจ็ดขวบอยู่โรงเรียน
วิชัยวิทยาครับ
วิชัย
วิทยา
วิทยาอ่าอยู่ชั้น
ปสองครับ
อยู่ชั้นปสองวันนี้น้องจูมงจะมาทำอะไรให้ครูชีวันดู
วาดรูปครับ
วาดรูปครูชีวันจะให้น้องจูมงวาดรูปให้ครูชีวันดูแล้วก็ไม่ให้คะแนนนะ ได้ไหมไม่ต้องให้คะแนนนะ เพราะว่าไม่ใช่วิชาวาดเขียน นะนะอ่าน้องจูมงจะวาดรูปอะไรนี่เตรียมมา
ยีราฟครับ
ยีราฟนะวาดรูปยีราฟครูชีวันเตรียมสีมาให้เอาละหันมาเลยนี่เลือกสีที่เราชอบตัวยีราฟสีอะไรดี อ่าสีดำว่าตัวใหญ่ๆเลยนะขอยาวๆเลยนะ วาดลงมาตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆ ดูสิ มันเหมือนไดโนเสาร์ไหม
อืม เริ่ม
ไดโนเสาร์คอยาวอ่ะเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเพราะมันตายไปหมดแล้ว <laughs> อีกทีตรงนี้เป็นอะไรเป็นบันไดเอาไว้ปีนขึ้นหัวมันหรือเปล่า เป็นอะไรเป็นขนหรือเป็นบันได
ขอบครับ
อ๋อ <laughs> ครูชีวันคิดว่า มันทำบันไดเอาไว้ให้คนปีนคอมันสูง อืม อืม เด็กรู้ไหมครับว่าทำไมครูชีวันถึงให้ พี่จูมงหรือน้องจูมงเนี่ยใช้ สี ชอล์กเนี่ยวาดรูปเลยทีแรกพี่จูมงเขา ขอดินสอครูชีวันครูชีวันบอกว่าไม่ให้ดินสอ ให้ใช้สีเลยเพราะว่าถ้าหากเราใช้ดินสอนะบางทีเวลาเราวาดรูปไป แล้วเราก็ห่วงที่จะลบเพราะว่าดินสอเนี่ยลบได้ บางครั้งเราต้องฝึกตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าเราจะลากเส้นไปตรงไหน แต่เพราะว่าถ้าใช้สีเทียนสีชอล์กเนี่ย ลบไม่ได้อ่าฉะนั้นเราต้องวาดด้วยความมั่นใจ ให้ยีราฟแล้วอืมเป็นยีราฟที่ มีกล้ามเนื้อ ต้องใส่อะไรอีกมีลวดลายไหมมีลายครับไหม
มีครับ
อ่าเปลี่ยนสี ลายเป็นสีอะไร แบบนี้เขาเรียกว่าสีอะไร
น้ำตาลครับ
น้ำตาล แสดงว่าสีนี้มันต้องหวานแน่เลยใช่ไหม สีน้ำตาลนะ
ครับ
<laughs> แล้วเวลาเราวาดจุดวาดลวดลายเนี่ยเราต้องนับไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมไม่นับอ่ะมันก็จะไม่เท่ากับเขาสิ เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะอืมเพราะว่าธรรมชาติเนี่ย มันไม่เหมือนกันทุกตัวนะ ยีราฟของเราอาจจะลายมากกว่าของเขาก็ได้ มีไหมถ้าเกิดเราขี้เกียจเราก็ใส่แค่สามจุดพอ
อืม
ไม่มีใช่ไหมดีดี <laughs> ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องวาดเลยใช่ไหม
หนูว่า
วาดขี้เกียจก็วาดก็แสดงว่าไม่ขี้เกียจนะสิ
อืม
อ่ะ
ไม่ใช่หนูขี้เกียจ
พอหรือยังพอหรือยังอ่าพอแล้วอ่าเป็นยีราฟของจูมงอ่ะเขียนชื่อสักหน่อยสิอ่าสีอะไรดี
อืม
สีเขียว อ่าสีเขียวเป็นเขียนชื่อไว้ข้างล่างเหมือนเป็นต้นหญ้า อ่าจูมง อืม เขียนชื่อตัวเองได้แสดงว่าอยู่ชั้นอะไรนะ
ปสองครับ
ปสองอ่า จูมงนี่เอาละเสร็จแล้วอ่ะเด็กๆปรบมือให้จูมงหน่อยอ่า นี่คือยีราฟที่จูมงมาวาดให้ครูชีวันแล้วก็เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆครับ ถ้าใครวาดรูปได้หรือใครทำอะไรได้ก็ลองติดต่อมาทางพี่ๆของทางรายการนะครับแล้วก็มาทำอะไรให้ครูชีวันให้เพื่อนๆดูวันนี้ครูชีวันมี จดหมาย จูมงเขียนจดหมายมาหาครูชีวันบ้างหรือเปล่า
อืม
ไม่ได้เขียนใช่ไหมเพราะว่ามาด้วยตัวเองเลยใช่ไหม <laughs> ถ้าใครมาด้วยตัวเองก็ไม่ต้องเขียนนี่มีจดหมายเขียนมาถึงครูชีวันนี่ วันนี้ อีกสามสี่ฉบับอ่าจดหมายสั้นๆนี่ ฉบับนี้ถึงรายการไทย พี บี เอส Kids Morning รบกวนขอหนังสือดึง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 หนึ่งเล่มค่ะจากคุณแสงเดือนม่วงคลองใหม่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแหมครูชีวัน อยากจะขับรถเอาไปให้เลยเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านครูชีวันสักเท่าไหร่นะครับคอยรับเลยนะครับเอาละ ต่อไปนี่มาเหมือนกันเลยสองฉบับเอ ลายมือเดียวกันเลยนี่ นี่จูมงลองดูสิใช่ไหม ใช่คนเดียวกันเขียนไหมช่วยดูสิ
อืม
คิดว่าใช่ไหม
พี่น้องกระเป๋า
พี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้เป็นคนเดียวกันเลยอ่าขยันเขียนจดหมายมากเลย นะมาจากเด็กหญิงอัญรินนะ อยู่ปากเกร็ดนนทบุรีแหมแฟนๆครูชีวันเนี่ยมีจากนนทบุรีเยอะเลยฉบับหนึ่งเขียนมาขอปากไม่ว่างฉบับหนึ่งเขียนมาขอดึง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  <laughs> ไม่ได้เขียนรวมในฉบับเดียวกันน่ารักมากเลยและอีกฉบับหนึ่งเออ อ่าเมื่อกี้นี้ครูชีวันแอบอ่านหน่อยถึงแล้วชื่นชมจดหมายฉบับนี้มากเลยนี่วาดรูปนางนางอะไรแบบเนี้ย
นางเงือก
นางเงือกน่ารักมากเลยแต่ตัวจดหมายนี่เขียนมาแบบนี้นะครับครูชีวันจะอ่านให้ฟังเด็กๆลองสังเกตนะครับลองฟังดูว่าเขียนมาอย่างไร ครูชีวันถึงได้ชื่นชมนะเขียนที่อยู่ข้างบนนี้แล้วก็เขียนวันที่นี่วันที่ยี่สิบหกมีนาคม สวัสดีครับคุณครูชีวันและพี่ๆทีมงานทุกคนผมชื่อ เด็กชายหนึ่งภูมิไพรอุ่นขาวอายุเก้าปีมีน้องชื่อเด็กหญิงกิ่งพุทธคุณอุ่นขาวอายุห้าปีเราทั้งสองคนชอบรายการครูชีวันมากและอยากได้หนังสือนิทานที่ดูในรายการมากเลยครับ ขอให้รายการนี้อยู่คู่ไทย พี บี เอส ไปตลอดเลยครับด้วยความเคารพ เป็นสำนวนการเขียนจดหมายที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเด็กชายหนึ่งภูมิไพรเขียนถึงครูชีวันแล้วก็ไม่ลืมทักทายพี่ๆทีมงานด้วยเพราะว่ารายการดีๆไม่ใช่มีแค่ครูชีวันเท่านั้นที่ทำยังมีพี่ๆตากล้องมีฝ่ายตัดต่อแล้วก็มีใครอีกมีน้อง
จูมงครับ
น้องจูมงมาร่วมรายการด้วยเห็นไหมครับ อ่าเอาละครับเตรียมรับหนังสือได้เลยและคำส่งท้าย วันนี้ไม่ลืมคำส่งท้ายอ่านว่าอะไรเนี่ย
ใส
ใส อะไรใสรู้ไหม
สดใส
<laughs> เก่งมากเลยสดใส สดใสก็คืออะไรล่ะ หน้าตาสดใส
ใส
นะดีไหมสดใส ดีแล้วเราจะทำตัวของเราให้เป็นคนสดใสร่าเริงหน้าตาสดใสได้อย่างไรครูชีวันฝากให้เด็กๆคิดครับเอาละจูมงหันหน้ามาหาเพื่อนๆขยับอ่าเราต้องลาเพื่อนๆไปแล้วอ่าดีมากดีมากสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย